รายการปุ่มพื้นปุ่มการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับช่องเลิฟทีวีทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาเข้าสู่แนวไอทีเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอาบอกวิธีการปิด Voice over นะคะ Voice over เนี่ยจะเป็นโปรแกรมเสียงสำหรับผู้พิการทางสายตานะคะ ซึ่งจะมีอยู่ในระบบปฏิบัติการ iOS นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ iPad นั่นเองนะคะ จะมีในระบบปฏิบัติการ iOS เท่านั้นนะคะ Android จะไม่มีนะคะ ซึ่งระบบปฏิบัติการ Android เนี่ย เราก็เคยได้สอนปิดไปแล้วนะคะ แต่ว่าจะเป็นคนละโปรแกรมกัน จะไม่ใช่ Voice over นะคะ จะเป็น Talkback นะคะ วันนี้ตอนครั้งก่อนเราก็ได้สอนเป็นระบบปฏิบัติการ Android ไปแล้ว ในวันนี้เราก็มาสอนระบบปฏิบัติการ iOS กันบ้างนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูระบบปฏิบัติการ Android ก็ย้อนไปดูได้เลยนะคะ เป็นวิธีการปิด Talkback นะคะ แต่วันนี้เราจะมาปิด Voice over กันบ้างนะคะ โอเคค่ะ ก็ขั้นแรกนะคะ ปลดล็อก iPhone ให้เรียบร้อยเลยนะคะ การปลดล็อก iPhone ของเราเนี่ย คือของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าสำหรับของเราเนี่ย เราจะใช้เป็น Touch ไอ ดี นะคะ หรือว่าสแกนลายนิ้วมือนั่นเองนะคะ เราก็ทำการเปิดหน้าจอขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ทำการใช้ Touch ไอ ดี เพื่อปลดล็อกเลยนะคะ
สิบแปดนาฬิกาหน้าที่สอง
โอเคค่ะ
เคล็ดลับ
พอปลดล็อกมาแล้วนะคะ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด การแตะค้างพร้อมใช้งาน
ก็ขออนุญาต เพิ่มเสียงนิดนึงแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ได้ยินนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ
หน้าจอโฮม หน้าที่สองจากสาม
พอเราเพิ่ม
FaceTime
พอเราปลดล็อก
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ
ปฏิทิน รูปภาพ
ซึ่งวิธีการใช้
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
Voice over นะคะ ก็คือใช้หนึ่งนิ้วปัดนะคะ ใช้หนึ่งนิ้วปัดซ้ายหรือปัดขวานะคะ ปัดไปทางไหนก็ได้เพื่อให้เจอไอคอนที่ชื่อว่าการตั้งค่านะคะ
กล้อง เมล นาฬิกา แผนที่ สภาพโน้ตเตือนความจำหุ้น ทีวี iTunes App Store หนังสือ สุขภาพ บ้าน Wallet การตั้งค่า แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เจอการตั้งค่าแล้วนะคะ เมื่อเราเจอไอคอนการตั้งค่าแล้ว วิธีที่จะเข้าไปนะคะ ให้เราใช้หนึ่งนิ้วเคาะลงไปที่หน้าจอสองครั้งนะคะ
การการตั้งค่า หัวข้อ
ค่ะ พอใช้หนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งบนหน้าจอแล้วมันก็จะทำการเข้าที่การตั้งค่าให้เรานะคะ ก็หลังจากเข้ามาที่การตั้งค่าแล้วก็ให้เข้าไปที่ทั่วไปนะคะ ปัดใช้หนึ่งนิ้วปัดขวาหรือปัดซ้ายเหมือนเดิมนะคะ ไปหาคำว่าทั่วไปนะคะ
ค้นหา หน้าทางโหมดเครื่องบิน Wi-Fi Bluetooth Cellular การแจ้งเตือน เสียง ห้ามรบกวนเวลาหน้าจอ ทั่วไป ปุ่ม
ค่ะ ตอนนี้ก็เจอทั่วไปแล้วนะคะ ก็ให้ใช้หนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งบนหน้าจอเพื่อเข้าไปที่ทั่วไปเลยนะคะ
เลือกอยู่ การตั้งค่า ปุ่มย้อนกลับ
ค่ะ พอเข้ามาที่ทั่วไปแล้วนะคะ ก็ให้ใช้หนึ่งนิ้วปัดขวาไปหาคำว่าการช่วยการเข้าถึงนะคะ
ทั่วไป เกี่ยวกับ รายการอัพ AirDrop Hand Off CarPlay การช่วยการการช่วยการเข้าถึง ปุ่ม
ค่ะ ตอนนี้ก็เจอแล้วนะคะ ก็ใช้หนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งเข้าไปเลยนะคะ
เลือกอยู่ ทั่วไป ปุ่มย้อนกลับ
ค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ใช้หนึ่งนิ้วปัดไปด้านขวาเหมือนเดิมนะคะ ไปหาคำว่า Voice over เปิดอยู่นะคะ
การช่วยการมองเห็น Voice over เปิด ปุ่ม
ค่ะ พอเจอแล้วก็เคาะเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะคะ
เปิด การช่วยการเข้าถึง ปุ่มย้อนกลับ
ค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ไปหาคำว่า Voice over เปิดอีกรอบหนึ่งนะคะ
Voice over Voice over เปิด แต่สองครั้งเพื่อสลับค่า
ค่ะนี่ค่ะ พอเจออันนี้แล้วนะคะ ก็ให้เคาะเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นมันก็จะขึ้นคำเตือนมาให้เรา ก็ให้เราปัดไปหาคำว่าตกลง แล้วก็กดตกลงไปเลยนะคะ
ปิด เตือน สำคัญ คุณแน่ใจ หรือไม่ว่าคุณต้องการปิดใช้งาน Voice over
นี่นะคะ มันก็จะเป็นคำถามประมาณนี้นะคะ ทีนี้มันก็จะมี
ยกเลิก ปุ่ม
ยกเลิกนะคะ กับ
ตกลง ปุ่ม
ตกลงนะคะ ก็ให้เราเลือกนะคะ ถ้าเราจะปิดก็กดยกเลิก ถ้าเราไม่ปิดก็กดตกลงนะคะ ทีนี้เราก็ปิดไปเลยนะคะ โดยการใช้หนึ่งนิ้วเคาะสองครั้ง ตรงตกตรงคำว่าตกลงนี้นะคะ แล้วมันก็จะปิดให้เราทันทีนะคะ อ่ะ เคาะไปเลยนะคะ
Voice over ปิด
เรียบร้อยนะคะ พอเราเคาะแล้วมันก็จะบอกว่า voice over ปิด ก็เป็นการปิด voice over เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำการกด home ออกมานะคะ แล้วก็ ใช้แบบตาดีได้ตามปกติเลยนะคะ ตัว Voice over ก็จะหายไปแล้วนะคะ เข้า Facebook เข้าแล้วก็ไม่ต้องใช้หนึ่งนิ้วปัดเหมือนเดิม จิ้มจิ้มจิ้มเป็นแบบตาดีได้ปกติแล้วนะคะ ไม่มีโปรแกรมเสียงตัวนี้มารบกวนแล้วนะคะ เป็นโปรแกรมสำหรับผู้พิการทางสายตาเขาเนาะนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเลิฟทีวีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้หากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเอาไว้มาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ